กับผมนายภูมิพัฒน์ พชรทรัพย์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครพนมเขตหนึ่งพรรคเพื่อไทย กับผมขอปรึกษาหารือท่านประธานสภา เรื่องพี่น้องร้องเรียน ในความรับผิดชอบของกระทรวงสาธารณสุข ร้องเรียนว่าคุณหมอนายแพทย์เข้าตรวจที่โรงพยาบาลประจำจังหวัดโรงพยาบาลประจำอำเภอช้ามากรอนานคิวคิวแรกได้ตรวจ สิบเอ็ดนาฬิกาต้องนั่งรอหลายชั่วโมง ต้องรอคุณหมอปิดคลินิกส่วนตัวตรวจคนไข้ที่คลินิกส่วนตัวเสร็จแล้วถึงจะไปตรวจคนไข้ที่โรงพยาบาล ขอให้กระทรวงสาธารณสุขโรงพยาบาลแต่ละแห่งได้บริหารจัดการบุคลากรทางการแพทย์และบริหารเวลาของนายแพทย์ได้มีกำหนดเวลาเข้าออกให้แน่นอน ได้ตรวจคนไข้ให้ตรงเวลา ไม่ทุจริตคอร์รัปชันเวลาราชการเอาเปรียบพี่น้องราษฎร และขอให้เพิ่มคุณหมอนายแพทย์ ประจำแต่ละรพสต เพราะแต่ละรพสตมี ความพร้อมจะดูแลราษฎรคนคนป่วยในหมู่บ้านและช่วยให้อสมกำนันผู้ใหญ่บ้านได้ประชาสัมพันธ์หอกระจายข่าวประจำในแต่ละหมู่บ้านถึงโครงการของรัฐบาลบัตรทองสามสิบบาทรักษาได้ทุกที่ ใช้บัตรประชาชนใบเดียวเข้าได้ทุกโรงพยาบาลทั่วประเทศไทย ได้ทุกโรงพยาบาลทุกคลินิกทุกร้านขายยาที่มีป้ายสติ๊กเกอร์ขอภาพด้วยครับ ที่มีเขียนว่าสามสิบบาทรักษาทุกที่ ตรวจรักษาและรับยาได้ฟรี และนัดคิวเวลาล่วงหน้าได้ทุกโรงพยาบาลผ่านแอปหมอพร้อมไม่ต้องรอคิวนานเพราะพี่น้องราษฎรของเรายังนัด คิวล่วงหน้าน้อยมากยังเคยชินในการไปรับบัตรคิวตีสี่ตีห้า ถ้าพี่น้องเรานัดผ่านแอปหมอพร้อมก็จะได้แก้ไขปัญหาได้อย่างรวดเร็วไม่ต้องรอคิวนานครับกราบขอบพระคุณครับ